มาตรฐานในความรับผิดชอบต่อสังคมในการปฏิบัติหน้าที่สสกรณีนี้เจ้าตัวเนี่ยก็เลยประกาศนะว่าจะไม่ร่วมการทำกิจกรรมของพรรคระหว่างรอผู้กระทำผิดแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและเหยื่อ นอกจากนี้สสวิโรจน์ลักษณาอดิศรฮะ ก็ได้มีการโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ภาพภาพนี้เลยเป็นภาพสีดำ นะ แล้วก็รวมไปถึงบัญชี Twitter หรือ X นะมีการโพสต์โดยวิโรจน์ว่า ไชยามพวานควรลาออก เนี่ยมีข้อความนี้นะฮะ
ค่ะ
เมื่อ สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ข้อความนี้ก็คงจะสืบเนื่องมาจาก มีมติหนึ่งร้อยหกเสียงนะ ควรขับออกแต่ไม่ถึงสามในสี่ก็เลยยังเป็นสสต่อ
อืม
นะฮะสสวิโรจน์บอกว่าไชยามพวานควรลาออก ส่วนไอซ์รักชนก นะวันนี้ไอซ์รักชนกก็อยู่เฉยไม่ได้ก็ต้องโพสต์นะ ควรโหวตให้ขับทั้งสองคนออกนะแล้วที่เพิ่มเติมก็คือไอซ์เนี่ยบอกว่าน่าผิดหวัง มาตรฐานในความรับผิดชอบต่อสังคมในการปฏิบัติหน้าที่สสนะ กรณีนี้เจ้าตัวเนี่ยก็เลยประกาศนะว่าจะไม่ร่วมการทำกิจกรรมของพรรค
ค่ะ
นะจะไม่ร่วมการทำกิจกรรมของพรรคระหว่างรอผู้กระทำผิดแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและเหยื่อ อันนี้คือสสรักชนกนะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยสสรักชนกเนี่ยไม่ต้องหยุดก็ได้นะ สิ่งที่แสดงออกเนี่ย มันเป็นการแสดงออก ทำได้เยอะกว่านั้นอีกถ้าจะทำจริงๆอ่ะ คุณอยู่ในที่ประชุมคุณมีข้อมูล คุณมีข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง คุณสามารถที่จะเอาข้อมูลนั้นไปทำประโยชน์ได้ คุณบอกสังคมสิ ถ้าคุณจะทำจริงถ้าคุณแน่จริงอ่ะ คุณเปิดเผยสู่สังคมสิคุณเรียกร้องความโปร่งใสคุณต่อสู้เพื่อสิ่งเหล่านี้จริง หรือคุณเป็นคนไปร้องเลย ผิดประมวลจริยธรรมต้องเอาออกจากการเป็นสส ต่อให้ย้ายไปพรรคไหนมันก็ต้องออกเพราะเป็นการคุกคามทางเพศรับไม่ได้จริงๆ
เออ
ถึงขนาดอีฉันไม่อยากจะร่วมงานด้วย แต่การหยุดไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยตัวเองหยุดไงอยู่ๆตัวเองหยุดไป
ค่ะ
อ้าวหยุดทำกิจกรรมกับพรรค แล้วมันจะไม่เสียประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ของตัวเองเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็จริงนะ
ทำไมไปหยุดอ่ะ
เออ
แล้วหยุดเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยทีนี้ นะฮะ ผมจึงบอกว่ามันไม่ตรงจุดไงถ้าจริงจังจริงใจไม่ใช่เด็กที่ไม่ได้ดั่งใจต้องการต่อสู้เพื่อหลักการจริง
ค่ะ
เอาข้อมูลไปทำดีกว่าพูดดีกว่าแสดงออกแต่ในโซเชียล
อืม
นะ เอาไปร้องสิผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงไปเป็นพยานด้วย
อืม
เห็นไหมเอาไปให้กับคนที่เป็นเหยื่อสินี่เอาข้อมูลเนี่ยดำเนินคดีเลยฉันพร้อมเป็นพยานแล้วเอาหลักฐานการสอบของพรรคยังชี้เลยว่าเขาผิด คุณทำหรือเปล่าหรือคุณดีแต่พูด
ขอให้ทุกคนคิดไตร่ตรองให้ดีเพราะมติครั้งนี้เพื่อนในพรรคจะต้องแบกไปอีกสามปีแล้วจะให้เพื่อนที่ขับเคลื่อนเรื่องความเท่าเทียมทางเพศตอบคำถามสังคมได้ยังไงผลของการ ลงมตินะในที่ประชุมเห็นสอดคล้องกันว่าสองคนนี้มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริง ขัดต่อวินัยร้ายแรงของพรรคจริงโทษสูงสุดก็คือให้ ขับให้พ้นจากความเป็นสมาชิกของพรรค ส่วนโทษรองลงมาก็คือตัดสิทธิ์ทั้งหมด และคาดโทษ ตามแต่กรณีไป นี่นะฮะในที่ประชุมนั้นเห็นสอดคล้องกันว่าคุกคามทางเพศจริง
อืม
ผิดวินัยร้ายแรงของพรรคจริงหลังจากนั้นมีการลงมติ ปรากฏว่าเวลาลงมติเราต้องไปอิงกับรัฐธรรมนูญนะรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าการจะขับบุคคลใดพ้นจากสมาชิกของความเป็นสมาชิกพรรค จะต้องอาศัยเสียง สามในสี่ของสสและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลสามในสี่ของเมื่อคืนนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก
ครับ
หนึ่งร้อยสิบหกเสียงนะคือสามในสี่ก็ปรากฏว่าฮะ
คือ สสและก็กรรมการบริหารพรรคมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ใช่
อ่าครับ
นี่นะฮะ ก็ปรากฏว่า เอ่อของพี่แจ้ปราจีนวุฒิพงษ์ทองเหลาเนี่ยลงมติกันหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับว่าเกินสามในสี่
ครับ
ให้ขับนายคนนี้ออกจากพรรคนะฮะส่วนไชยามพวาน
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เสียง รวมกันได้หนึ่งร้อยหกเสียงที่เห็นว่าให้ขับ
ในครั้งนี้ ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนคอยติดตามนะครับ
ไชยามพวานออกจากพรรค
การของกกตที่จะ
ซึ่ง
สืบ
ไม่ถึง
ข้อเท็จจริงผม
อืม
ไม่ถึงสามในสี่
พร้อมมากที่จะเข้าสู่ในกระบวนการ
ไม่ถึงสามในสี่จึงไม่สามารถขับไชยามพวานออกจากพรรคได้
ครับ ดีกับทุกฝ่าย ว่า
ฉะนั้นโทษของไชยามพวานที่จะได้รับก็คือ
แล้วก็
ตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมด
มันก็คือผู้
แล้วก็ให้คาดโทษ
ที่ ที่
ไปตลอดสมัยการประชุม
คนสำคัญ
และที่สำคัญต้องให้ไชยามพวาน
สำหรับ นะครับสำหรับทีมผม
ยอมรับผิด
ได้รับความเป็นธรรม
ยอมรับผิดนะ
อย่างบริ
อืม
ยอมรับผิด
คือ
แล้วก็ไปขอโทษสังคม
อย่าง สาวที่กัน
ขอโทษผู้เสียหายและ
ไปนะครับ ขอโทษ
ชดเชยเยียวยาให้กับผู้เสียหายแล้วถ้าต่อไปไชยามพวานทำผิดอีก
จริงๆที่ และเราทราบแล้วครับว่า
ก็ต้องให้ถูกขับออกจากพรรค
การแก้ไขทางนี้ไม่
ปรากฏว่าพอผลการประชุมออกมาแบบนี้แม้ชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคจะ
ที่ ในกระบวนการชั้นกกต ยังสามารถเข้า
ชี้แจงเหตุผล
เข้าสู่
อย่างไรก็ตามมันก็ยากที่จะเข้าใจ
อืม
มันก็ยากที่จะเข้าใจจริงๆชัยธวัฒน์เองคุณเองก็ต้องยอมรับว่า
คณะทำงาน
คือมันย้อนแย้งมาก
ครับ
ทุกคนในที่ประชุมคุณบอกเห็นตรงกันคุกคามทางเพศผิดวินัยร้ายแรงเอ้าแล้วทำไมทำไมโทษของสองคนนี้ไม่เท่ากันซึ่งความจริงแล้วเนี่ยดูในเนื้อหาของพฤติกรรมของสองคนนี้ไชยามพวานแรงกว่าด้วยซ้ำแล้วก็มันก็เลยมีรายงานข่าวมาว่าสส
อืม ครับ
อย่างท่านผู้ชมดูคะแนนแจ้ในร้อยยี่สิบ
ครับ
ของไชยามพวานร้อยหก
อืม
ต่างกันประมาณเท่าไหร่สิบสี่เสียง
ก็สิบสี่เสียง
ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าเราแค่นับเอาแค่ตัวเลขตรงนี้ก่อนนะ
อ่า
สิบสี่เสียงนี้เนี่ยเท่ากับว่า ไม่ขับ ไชยามพวานแต่ขับแจ้
ครับ ครับ
นี่นะฮะมันก็เลยมีข่าวว่าสสที่อุ้มไชยามพวานก็คือไม่เห็นด้วยที่จะขับออกนี่นะฮะส่วนใหญ่เป็นสสกทมที่สนิทกับไชยามพวานนี่นะประเด็นที่ถกเถียงกันก็คือสสกลุ่มนี้มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความยินยอมเนื่องจาก เกิดเหตุการณ์ในขณะมึนเมา จึงไม่สมควรมีมติขับออกโดยให้เหตุผลว่ายังมีหลักฐานไม่เพียงพอ ในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและกรรมการวินัย ตรงนี้สำคัญได้เน้นย้ำก่อนลงมติว่า ขอให้ทุกคนคิดไตร่ตรองให้ดีเพราะมติครั้งนี้เพื่อนในพรรคจะต้องแบกไปอีกสามปี แล้วจะให้เพื่อนที่ขับเคลื่อนเรื่องความเท่าเทียมทางเพศตอบคำถามสังคมได้ยังไง คือคนที่พูดประโยคนี้เนี่ยเหมือนกับจะรู้ตัว
อื
เหมือนกับจะมองเหตุการณ์ออกไม่ใช่รู้ตัวมองเหตุการณ์ออกว่า
ม อืม
ถ้าคุณจะอุ้มเขาเนี่ย
ครับ
คิดดีๆนะ
อ่า
คิดดีๆนะว่าถ้าจะอุ้มไม่ขับนายไชยามพวานออกจากพรรคเนี่ย เพื่อนร่วมพรรค จะต้องแบกข้อกล่าวหานี้ไปอีกสามปี
อืม
กลุ่มคนที่ทำงานขับเคลื่อนเรื่องความเท่าเทียมทางเพศเนี่ย ต่อไปเนี่ยเขาตอบคำถามสังคมยากแน่แต่ขนาดพูดแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีคนอุ้มไชยามพวาน
อืม
ว่า ไม่ถึงขนาดที่จะต้องขับออกจากพรรค นี่นะเป็นสสกลุ่มสสกทมด้วย นี่นะ
อืม
แล้วพอมาเป็นแบบนี้แล้วก็ปรากฏว่า มีสส ของพรรคก้าวไกลหลายคนท่านผู้ชมฮะหลายคนก็แสดงออกทางโลกโซเชียล นะฮะโดยการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ใน Twitter หรือว่าใน X เป็นสีดำอย่างเช่นศศินันท์ธรรมนิธินันท์หรือว่าทนายแจมนะฮะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Twitter เป็นสีดำ พัสรินรามวงศ์สสกทมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Twitter เป็นสีดำ กัลยาพัฒน์รจิตโรจน์สสบัญชีรายชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Twitter เป็นสีดำ ภัสราพรเก่งรุ่งเรืองชัยหรือว่าเนิร์สสกกทมก้าวไกลเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Twitter เป็นสีดำแล้วก็ทวิต ด่าไชยามพวานว่าหน้าด้าน ไม่มีความละอายแก่ใจเป็นคนให้ได้ก่อนค่อยเป็นผู้แทนประชาชน แท็กแล้วก็แท็กไปที่ไชยามพวานด้วยนะ
โอ้โห
ส่งแท็กไปด้วย
กลัวคนจะเดาผิดว่าด่าใครแท็กไปเลยอ่า
เออ เออจะได้ไม่ต้องเดาว่าด่าใคร
อ่า
ส่งแท็กไปด้วย
โอ้โหนี่ส
หน้าด้าน
สเนิร์ดนะ
สสเนิร์ด
ไอ้สอ่าอ่าใช่สกสกสก
นี่นะ สก
สกเนิร์ดอืม
นี่นะแล้วก็หลายต่อหลายเสียงคนที่เข้ามาแสดงความเห็นก็เรียกร้องให้ไชยามพวานนั้นลาออกเช่นปูอาจต้องลาออกเพราะทำให้สสคนอื่นที่ตั้งใจทำงานเสียไปด้วย นี่นะฮะมติพรรคขับสสหื่นออกไม่ได้จะให้ประชาชนช่วยกดดันอีกแรงใช่ไหมได้นะพรรคก้าวไกลเชียร์ตั้งแต่อนาคตใหม่มาจนถึงก้าวไกลอย่าให้คนเน่าๆหนึ่งคนมาทำให้พรรคเสียหายประชาชนผิดหวัง นี่นะฮะโอ้โห เละพูดง่ายๆว่าเละคือคุณดึงไปทั้งพรรคอะ
อืม
ปูอัดคือจุดอ่อน อย่าทำลายคนสิบสี่ล้านเสียงไปมากกว่านี้ก่อนคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคม เมื่อมีมติพรรคออกมาสองมาตรฐานคนรุ่นใหม่เขาไม่ใช่ของตายนะเตือนไว้ก่อนพรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศต้องลาออก นี่นะตอนที่เห็นว่ามียี่สิบสองคนที่โหวตอุ้มปูอัดเลยทำให้รอดตอนแรกก็นึกว่าความร้ายแรงของเคสอาจจะน้อยกว่าอีกเคสแต่พอเห็นคุณเนิร์สจัดหนักแบบนั้นก็ไม่แน่ใจละอาจจะหนักกว่าอีกเคสไหมล่ะ แล้วถ้าโหวตอุ้มกันเพราะมีเหล่ามีก๊กจริงๆก้าวไกลคงจบแค่นี้แน่นอนก้าวต่อไปยังไงก็ไม่มีทางไปได้ไกล โอ้โหแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ท่านผู้ชมครับ บางส่วนก็ยังคงมองว่า อืม การแสดงออก ก็ดีที่ไม่เห็นด้วยกับ การลงมติของทางพรรค
ครับ
แล้วก็เห็นว่าทางไชยามพวานนั้นต้อง แสดงสามัญสำนึก มากกว่านี้ด้วยการลาออก
อืม
ไม่ใช่ไปอิงแอบอยู่ร้อยกว่าคะแนน ว่าเขาโหวตเขาไม่ได้โหวตให้ผมออกอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็มีคำถามกลับไปว่าการแสดงออกของสสก้าวไกลหรืออย่างวิโรจน์หรืออย่างรัชนกก็ตามเนี่ยเพียงแค่ แสดงออก ผ่านโซเชียลเนี่ยมันพอไหม
อืม
มันพอไหม
ใช่
ใช่ไหมคุณเป็นคนของพรรค บางคนมีตำแหน่งแห่งหนเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม มากกว่าที่จะแค่โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊กหรือทวิตว่า
คือ อ่าโพสต์เฉยๆหรือเปลี่ยนรูปสีดำ
เออใช่
อ่าโปรไฟล์จบแล้วนะเราแสดงออกแล้วนะ
มันไม่ใช่แค่นั้น
อ่า
มันไม่ใช่แค่ในฐานะที่
ครับ
หนึ่งคุณอยู่ในที่ประชุมด้วย
อืม
สองคุณเป็นบุคลากรของทางพรรคด้วย
ครับ
สามบางคนมีระดับเป็นแกนนำเป็นโลโก้ของพรรคด้วย
อืม
ฉะนั้นการแสดงออกเพียงแค่โพสต์ใน X ใน Facebook ไชยามพวานต้องลาออกไชยามพวานต้องมีสำนึกอ่าโอเคอันนั้นก็ระดับหนึ่งแต่
อืม
มันทำได้มากกว่านี้ไหม
อืม
ใช่ไหมมันทำได้มากกว่านี้ไหม
ครับ
รอถึงพรุ่งนี้เช้าบางทียังช้าไปเลยอย่าว่าแต่สามวันเลย
อืม ใช่
ถ้าเกิดคุณทอดเวลาไปอีกสามวันเนี่ยนะความซวยเนี่ยมันตกอยู่ใครตกอยู่คนในพรรคของคุณนั่นแหละตกอยู่กับคนในพรรคของคุณทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบรรดาสสสสหญิงสสชายผู้บริหารคนที่เอ่ยออกมาขับเคลื่อนเรื่องคนต้องเท่าเทียมต่อต้านการคุกคามทางเพศคนเหล่านี้แหละฮะจะเกิดความซวยขึ้นแล้วก็ส่วนไชยามพวานเองเอ่อมีข่าวว่า คนใกล้ชิดของนายคนนี้บอกว่าตัวของไชยามพวานก็ตอนนี้คงจะทราบเรื่องแล้วแหละว่ามีเสียงเรียกร้องให้ลาออกจากการเป็นสส รวมถึงประเด็นที่สังคม ตั้งคำถามถึงมาตรฐานการขับสสออกจากพรรคเนี่ยนะตั้งคำถามไปที่ก้าวไกลชั่วโมงนี้เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะ
ครับ
ไชยามพวานเนี่ย รอถึงพรุ่งนี้เช้าบางทียังช้าไปเลยอย่าว่าแต่สามวันเลย
อืม ใช่
ถ้าเกิดคุณทอดเวลาไปอีกสามวันเนี่ยนะความซวยเนี่ยมันตกอยู่ใครตกอยู่คนในพรรคของคุณนั่นแหละ
ถูก
ตกอยู่กับคนในพรรคของคุณทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบรรดาสสสสหญิงสสชายผู้บริหารคนที่เอ่ยออกมาขับเคลื่อนเรื่องคนต้องเท่าเทียมต่อต้านการคุกคามทางเพศคนเหล่านี้แหละฮะ จะเกิดความซวยขึ้น
อืม
จะถูกตั้งคำถามว่าคุณเห็นยังไงคุณเห็นยังไงคุณจะทำยังไงถ้าคนนี้ยังไม่ลาออกมีพฤติกรรมทางเพศทั้งๆที่คุณเห็นว่าคุกคามจริงแต่เขาไม่ลาออกคุณจะทำยังไงจะโดนแบบนี้กันทั้งพรรคคุณไชยามพวานคนเดียวเนี่ยจะดึงทั้งพรรคลงมาทั้งหมดทำไมต้องเห็นใจอ่ะคุณต้องเห็นใจคนที่ตกเป็นเหยื่อ
อืม
คุณต้องเห็นใจคนที่ตกเป็นเหยื่อ ไม่ใช่เห็นใจคนที่เอ่อไปยกมือไม่ยกมือให้ขับออกไม่ขับออก คุณต้องเห็นใจคนที่ตกเป็นเหยื่อ โอ้โหนี่แล้วก็มีอีกหลายคนนะฮะ บรรดาพวกสามนิ้วทั้งหลาย
ครับ
ก็ออกมาโอ้โหระนาวครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อไม้ นะฮะไม้เองก็บอกนะครับ เอ่อว่าลาออกเถอะมันเสียหายวงกว้างเละเทะหมดแล้วละอายแก่ใจหน่อยแล้วใครที่โหวตอุ้มก็ควรเผยตัวด้วยคุณเป็นผู้แทนประชาชนมีสิทธิ์รู้ว่าคุณมีจุดยืนแบบไหนต่อหลักการนี้ ลุงปนัสยาปูอัดต้องลาออกอย่าหน้าด้านเมาไม่ใช่ข้ออ้างที่จะไปกระทำเลวต่อคนอื่นก้าวไกลต้องแก้ปัญหาเรื่องเพศให้ได้ถ้าแก้ไม่ได้เรื่องอื่นก็สู้ไม่รอดนะฮะโอ้โหนี่ แล้วทางพรรคเอง ก็ต้องช่วยเหยื่อในการดำเนินคดีอาญากับสองคนนี้ ทางพรรคเองต้องไปร้องกับปปชด้วยกับพฤติกรรมของสองคนนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าพิจารณากันเสร็จภายในพรรคแล้วเอาละขับเขาออกไปจบแล้วเราขับเขาออกไปแล้ว
หมดสิ้นหน้าที่เราแล้วนะ
คือมันต้องทำมากกว่านั้น
อ่า ใช่
มันต้องทำมากกว่านั้นทำให้มันเยอะเข้าไว้ก่อนเนี่ยมันดีนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยพาเหยื่อไปแจ้งความดำเนินคดีร้องกับปปชเลย
อืม ครับ
ไต่สวนเรื่องจริยธรรมของสองคนนี้
อืม
นะแล้วสองคนนี้เองก็ต้องมีสามัญสำนึกด้วยการตัวคุณถูกขับออกจากพรรค ด้วยข้อกล่าวหาร้ายแรงแบบนั้นแล้วเนี่ย เออคุณต้องลาออกจากความเป็นสสด้วย
อืม
นะลาออก แล้วจะไปประกอบอาชีพอะไรก็สุดแล้วแต่แต่คุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ให้มันมีการเลือกตั้งซ่อมซะ
คือขึงขังเหมือนในสภาน่ะ
เอ
ขึงขังเหมือนตอนอภิปราย
อ ใช่ใช่
นะคุณวิโรจน์ขึงขังหน่อย
อย่าให้เขาตบตบไม้ลงเลย
แบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยเออ ผมไม่มีพี่ชายจึ๊กจึ๊กแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะจะได้
เออ
ที่กับสสเพื่อไทยอ่ะอ่า
ใช่
อย่ามานับผมไม่ใช่ผมไม่มีพี่ชายจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบนี้ อ่า หรือคุณไอซ์รักชนกอย่างเงี้ย
เออ
นะฮะ หรือคุณลูกเกดอย่างเงี้ย หรือโตโต้แบบเนี้ย
อืม อืม
คนอื่นนี่โชะโชะโชะพรุ่งนี้มายืนเคียงข้างสีดาหน่อย
อืม
นะฮะ มารวมพลังให้ได้เห็นว่า เนี่ยแนวคิดของคนรุ่นใหม่สร้างพรรคใหม่ต้องเป็นแบบนี้ นี่เราก็เลยทำภาพให้ดูเรียกร้องฝั่งขวาให้มาช่วยฝั่งซ้ายหน่อย นะฮะ
<laughs>
<laughs> หรือมารับหนังสือก็ได้อ่า
เขาคงไม่เอามาช่วยหรอก แต่ว่ามันต้องแสดงออกที่มันดูแล้วมากกว่านี้
อ่า
รวมถึงรังสิมันต์โรมด้วยนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
จนเขาล้อเลียนกันไง
ครับ
ว่าปูอ่านเนี่ยมีตั๋วช้าง ปูอ่านมีตั๋วช้าง
โอ้โห รอดได้ไงนะฮะ
โอ้โห
ให้ทีมงานทำทำกราฟิกที่เอาให้ดูเนี่ยนะว่าพฤติกรรมอันนี้สามคนอันนี้คนเดียวอันนี้คุกคามแล้วด้วยอันนี้แตะมือต้องตัวอันนี้แค่ตีตูดครั้งเดียวก็ส่งภาพส่งนู่นส่งนี่เกิดก่อนสอซอยรอดเฉยครับ
กรณีของสสแจ้เนี่ยอย่างที่ทางพี่หนุ่มบุดรเล่าให้ฟัง
ครับ
เออเหมือนกับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับมติของพรรค
อืม
ที่ออกมาแบบนี้
ครับ
แล้วก็พูดเอาไว้ในหลายประเด็นนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยมาฟังดูว่ามันเข้าท่าเข้าทางมากน้อยแค่ไหน
และผมไปแกะคำพูดของเขามา
อืม
เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาโดนลงโทษหรือโดนมามีข้อมูลเปิดเผยนี่ช่วงนั้นเนี่ยมีกรรมการบางคนมาแถลง
อืม
กรรมการคนคนนี้เขาตั้งป้อมว่าภายในพรรคเนี่ยมีคนไม่ชอบเขา
อืม
และภายในจังหวัด ปราจีนบุรีเนี่ยกลุ่มก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ชอบเขาเพราะเขามาสาย เอ็น จี โอ อ่า
อ๋อ
ผมก็ไปถอดรหัสเชื่อมโยงว่ามันอะไรมีตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะเชื่อมมาถึงกันและมีนัยสำคัญต้องการอะไรไหม